สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับมาเล่าให้ฟังเลยดีกว่าก็คือวันนี้สดๆร้อนๆเลย 23 สิงหานะครับผมมีรายได้นะครับจากทาง YouTube ก้อนแรกในชีวิตนะครับที่ ได้จาก YouTube เลยนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาทำคลิปมาแชร์มาเล่าประสบการณ์นะครับสำหรับท่านไหนที่ คิดที่จะทำช่อง YouTube นะครับในตรงนี้ผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่สามารถนะครับที่จะดูแล้วก็อาจจะนำวิธีการหรือว่าอะไรต่างๆนะครับไปประยุกต์ใช้ในอนาคตของช่องของท่านได้นะครับเพราะว่าในส่วนของการทำ YouTube เนี่ยมันมี หลายท่านนะครับทำไว้เยอะมากนะครับที่เป็น youtuber ครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆช่องที่มีทั้งสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในเรื่องของการทำ YouTube นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้มาลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ผมคือจะเน้นมาเล่าว่าที่ผมทำเนี่ยใช้เวลาไปกี่เดือนแล้วก็รายได้ก้อนแรกเนี่ยผมได้เท่าไหร่นะครับ ใช้เวลานานไหมนะครับในการทำนะครับผม พูดถึงจุดเริ่มต้นเลยดีกว่านะครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือ หลักๆแล้วเนี่ยผมก็มีงานประจำนะครับอย่างยูนิฟอร์มที่ผมใส่วันนี้นะครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับผมทีนี้เนี่ย ที่คิดอยากทำเลยเนี่ยจริงๆจังๆเลยเนี่ยก็คือผมเห็นเพื่อนนะครับเพื่อนในสายงานวิชาชีพเดียวกันนี่แหละนะครับเพื่อนที่ รุ่นเดียวกันนะครับ เขาทำทีนี้เขารู้ เห็นเขาทำแล้วแบบเฮ้ยมีคนติดตามเขาแล้วก็เขาทำแล้วคือเขามีโฆษณาเข้าแล้วก็ไปถามเขาว่าเอ้ยมันทำยังไงโน่นนั่นนี่เขาก็แนะนำว่าไปดูช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะเขาจะสอนเราทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ถามเขา ในส่วนของขั้นตอนอะไรต่างๆด้วย ทีนี้เนี่ย โอเคเราก็เลยมาทำตามเขา เอ๊ะเราจะทำยังไงดี และหลังจากที่ถามเพื่อนเสร็จ เฮ้ยจุดขายหรือว่า เราจะทำช่อง ยังไงดี คือที่ตามดูหลายๆช่องดังๆก็จะมีรายการท่องเที่ยวรายการทีวีอะไรต่างๆที่เขาลงก็คือมีแต่เฉพาะเจาะจงตรงนั้นเลยแล้วเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่แบบจะมีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นที่จะเอาลงช่อง YouTube ถ้าเกิดอัพไม่ สม่ำเสมออะไรต่างๆเนี่ยการผ่านเกณฑ์ YouTube อะไรมันก็จะยากไปยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมหรือว่าทำลงไปแล้ว คนไม่สนใจทีนี้ก็เลยมองดูรอบๆตัวนะครับก็คืองานเสริมของเรานอกจากมีงานประจำแล้วงานเสริมเราก็ทำไร่ทำนานะครับ แล้วก็ทำธุรกิจอย่างอื่นร่วมด้วยทีนี้นะก็เลยประเดิมคลิปแรกอัพวันที่1กันยา2020เลยนะครับตอนนั้นคือผม ปลูกมันสำปะหลังนะครับผมก็เลยทำเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังตอนนั้นก็คือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนสร้างตัวนะทุกคนเป็นมนุษย์เงินเดือนสร้างตัวแล้วก็ใช้เวลาวันหยุดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไปทำงานนะครับ ในส่วนนั้นเพื่อหารายได้เสริมนอกจากเงินเดือนที่มีอยู่และเงินเดือนของงานประจำนะครับทีนี้เนี่ยก็เลยลงคลิปครับเก็บเกี่ยว มันสำปะหลังนะครับเป็นมันหนีน้ำปลูกแล้วก็รีบรีบเก็บเกี่ยวเพื่อจะ ให้ไม่ให้น้ำท่วมนะครับตอนนั้นก็คือทำลงไปเนี่ยเราก็มีการแชร์ออกหน้า Facebook โน่นนั่นนี่ก็คือก็ฝากเพื่อนๆใน Facebook อะไรต่างๆติดตามและทีนี้เนี่ย ในของ YouTube มันก็มีอัลกอริทึม ที่จะแนะนำคลิปอะไรต่างๆที่คนดูเกี่ยวกับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำคลิปเราไปเรื่อยๆปรากฏว่าผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์ คนผู้ชม คนดูอะประมาณ 1.7 พันประมาณ 1,700 กว่าคนณปัจจุบันนี้นะครับ ประมาณ 1,700 นะครับก็เลยมันน่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ผ่านเกณฑ์นะเพราะคนติดตามมันยังหลักร้อยอยู่ทีนี้เนี่ย คือที่จริงคนติดตามมันต้อง 1,000 ขึ้นแล้วก็ชั่วโมงการรับชม 4,000 ชั่วโมงเนาะทีนี้เนี่ยก็เลยมาทำ โอเคถ้าเกี่ยวกับเรื่องมันนี่น่าจะไปได้ว่าคนดู 1,700 โอ้โหดีใจมากนะครับคลิปแรกนะครับ 1,700 โอ้โหดีใจมากทีนี้ก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับประกันราคามันสำปะหลังโดยเราไปอ่านข่าวนะครับของรัฐบาลที่อาจจะประกันราคาให้เกษตรกรโน่นนั่นนี่ เราก็เลยไปอ่านข่าวนะครับในเล่าข่าวในส่วนนั้นแล้วก็ลงไปนะครับ ก็ปรากฏว่าคนชมประมาณ 2,000 กว่าคนโอ้โหก็ดีใจขึ้นมาอีกโอ้โหจาก 1,700 มา 2,700 อ่ะโอเคน่าจะมาถูกทางแล้วทีนี้ก็เลยอัพเกี่ยวกับการ ไปทำไร่ทำนาแล้วหลังๆมาเลยรู้สึกว่า ยอดวิวมันลดละมันเหลือแค่แบบหลักไม่ถึงร้อยก็มีหลักร้อยนิดๆก็มีก็เลยว่าเออเราก็เลยมีธุรกิจตัวหนึ่งก็คือฟาร์มหมูแจ้งเกิดเพราะคลิปหมูเป็นคลิปหมูที่เป็นฟาร์มหมูระบบปิดนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตามผมเพราะคลิปหมูนะครับคลิปเลี้ยงหมูระบบฟาร์มปิดนะครับหลายๆท่านก็ยังมีความฝันที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับในเป็นทางเลือกนะครับในการทำ ธุรกิจนะครับก็ ตอนนี้เป็นฟาร์มหมูระบบปิดนะครับทุกคนผมก็เลยทำลงไปปรากฏว่าณปัจจุบันนี้ยอดชมไปแล้ว 47,000 กว่าวิวนะครับก็คือขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะครับ แล้วก็มีการอัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆทีนี้ หลังจากนั้นผมก็ผ่านเกณฑ์นะครับคือตอนผ่านเกณฑ์ประมาณหมื่นกว่านะของคลิปหมูทีนี้หลังจากผ่านเกณฑ์ปุ๊บนะครับเราก็มีการทำดำเนินการขั้นตอนนะครับขั้นตอนของ YouTube ที่จะ เรา คือผมทำไปประมาณ6 เดือน 6 เดือนถึงผ่านเกณฑ์นะทุกคนนะครับ1 กันยาไปผ่านเกณฑ์ในช่วง4 มีนา ครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา6 เดือน 6 เดือนผมผ่านเกณฑ์ ก็เลย เปิดสร้างรายได้นะครับวันที่ 8 มีนาเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้ 23 สิงหาผมไม่รู้ว่ายอดที่โอนเข้าวันนี้นะครับมันตัดยอดที่วันที่เท่าไหร่นะครับแต่ผมได้รับเมลนะครับลืมพูดไปนะครับหลังจากนั้นที่เราทำดำเนินการอะไรต่างๆเขาก็จะส่งนี้มาให้เราเลยนะครับส่ง Essence นะครับตรงนี้เป็นเอกสารสำคัญบัญชีลับห้ามไม่ใครเห็นเป็นอันขาดนะครับเพราะว่ามัน ป้องกันมิจฉาชีพนะครับที่จะ แฮ็กอะไรต่างๆของเราเรากรอกข้อมูลอะไรต่างๆตามขั้นตอนกระบวนการเดี๋ยวไปถ้าเกิดว่าในส่วนนี้คือมันจะมีหลายๆท่านสอนมาอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเนาะนะครับในการทำ Essence โน่นนี่เปิดบัญชีโน่นนั่นนี่นะครับก็คือทำตามนะครับ youtuber หลายๆท่านที่ทำลงนะครับอันนี้ผมใช้เวลามา2สัปดาห์เศษๆนะครับส่งจากมาเลเซียนะทุกคนส่งมาจากต่างประเทศสาขา YouTube นะสำนักงาน YouTube น่าจะอยู่ที่มาเลเซียนะครับอันนี้ฟอร์มมาเลเซียนะครับส่งมาที่นี่นะครับเราก็ใส่ที่อยู่อะไรไปนะครับเขาก็ส่งมาให้เรานะครับผมหลังจากที่เราเปิดสร้างรายได้เสร็จแล้วอันนี้ค่อยจะตามมาทีหลังเนาะทีนี้เนี่ย ผมก็เลยใช้เวลาตั้งแต่8มีนา จนถึง ผมตัดยอด20 สิงหาละกันเพราะว่าผมได้รับเมล21 สิงหานะครับเมลที่เราผูกไว้อะเขาบอกว่ายืนยัน การชำระเงิน ลืมบอกไปเขาจะตัดยอดให้เราตอนไหนก็เมื่อเราครบ100เหรียญนะทุกคนเขาจ่ายเป็นดอลลาร์นะครับ100เหรียญนะครับเขาจะมีการตัดจ่ายทุก100เหรียญเราครบ100เหรียญปุ๊บเขาก็จะโอนเข้าบัญชีครบ100เหรียญปุ๊บโอนเข้าบัญชีแต่มีบางท่านที่แบบไม่อยากเบิกนะครับก็อย่าเพิ่ง add เลขที่บัญชีเข้าไปก็แค่นั้นเองแล้วค่อย add ทีหลังแล้วก็ทำการเบิกทีหลังก็ได้นะครับหลายๆท่านก็ทำแบบนี้แต่คือผม ก็คือต้องเบิกไม่เป็นไรครับ <laughs> อยากเบิกนะครับผมทีนี้เนี่ยก้อนแรกเลยเนี่ยผม ใช้เวลานะครับ ถ้าเอาจริงๆนะ ในการเปิดสร้างรายได้นี่5เดือนนะครับรวมกับเปิดช่องเพื่อผ่านเกณฑ์เนี่ย6รวมกันเป็น11เดือน 11 เดือนกับการคร่ำวอดในการทำช่อง YouTube ที่เป็นช่องที่ไม่มีใครรู้จักเป็นช่อง No Name เป็นไม่ใช่ เน็ตไอดอลไม่ใช่ดาราไม่ใช่อะไรต่างๆคือยอดวิวค่อยๆกระเถิบยอด Subscribe นะครับยอดติดตามค่อยๆกระเถิบขึ้น บางวันก็10 20อะไร ตอนทุกวันนี้ก็คือ10 ขึ้นนะครับ10ขึ้นต่อวันนะครับช่วงแรกๆก็จะไม่ถึง10บางวันก็ไม่มีเลยนะครับก็นี่แหละครับทีนี้5 เดือนกับการสร้างรายได้ 3,100 กว่าบาทนะครับผมจำเศษสตังค์ไม่ได้มันทั้งหมดมัน 102.71 USD นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาตัดยอดบัญชีมาให้เรา ก็คือเขาจะคิดตามอัตราเงินอัตราแลกเปลี่ยนของเงินไทยณช่วงเวลาที่เขาโอนมาอาจจะมีค่าธรรมเนียมบ้างโน่นนี่แต่เราคือเขาไม่ได้แจกแจงเขามีจะบอกว่าสลิปน่ะสลิปที่อยู่ใน statement แล้วกันนะครับ statement ในแอปธนาคารเราเนี่ยเขาบอกแค่ว่าเป็นเงินโอนจากต่างประเทศแค่นั้นเองนะครับไม่ได้บอกว่ามีการหักค่าธรรมเนียมโน่นนี่ไม่ได้มีรายละเอียดตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าเช็คได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ได้ศึกษานะครับทุกคนไม่รู้ว่าเช็คได้หรือเปล่าว่าได้เท่าไหร่หักค่าธรรมเนียมอะไรโอนอะไรเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับก็วันนี้นะครับดีใจมากนะครับก็เลยมาทำคลิปนะครับที่อาจจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็น ข้อคิดเล็กๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังคิดจะทำช่อง YouTube นะครับเป็นของตัวเองนะครับก็คือขอเรียกมันว่าเงินในอากาศนะครับเงินในอากาศที่เราแบบ จับได้อะเป็นเงินในอากาศที่เราจับได้นะครับคือมีต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณยอดชมยอดติดตามทุกท่านเลยที่ทำให้ผมมีรายได้ในส่วนนี้เกิดขึ้นถ้าไม่มีพวกท่านนะครับผมก็ไม่มีรายได้ตรงนี้เกิดขึ้นครับผม ครับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube ช่องเล็กๆของผมอยู่ตรงนี้นะครับก็ ไม่ได้แบบว่ามีคอนเทนต์ที่สวยหรูวิลิศมาหราอะไรเหมือนช่องอื่นๆของเขาแต่คือ เราทำด้วยใจนะครับผมคิดว่าผู้ชมน่าจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เรากำลังจะสื่อออกไปอาจจะไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์มีอะไรในการทำเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราเนี่ยทำด้วยใจเราจริงๆนะครับผมในการที่จะรังสรรค์ผลงานหรือว่า ถ่ายทำคลิปนะครับอัพลงช่องให้หลายๆท่านได้ที่ติดตามได้ดูนะครับผมก็ยังไงก็ท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมาแชร์ประสบการณ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย